เอาเลยครับ สวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Tom and Jerry Chase ครับ วันนี้ผมจะมาสานต่อเจตจำนงจากคลิปก่อนนู้นที่ผมได้ทำไว้นะครับนะเทคนิคการเล่นท็อปซี่เบื้องต้นสำหรับผู้เล่นมือใหม่นะครับ ใครที่ยังไม่ได้ดูก็สามารถย้อนกลับไปดูคลิปเก่าก่อนได้นะครับนะแล้วเดี๋ยวค่อยมาดูคลิปนี้ครับเพราะบางทีเดี๋ยวจะงงเนาะวันนี้เราจะมาพูดถึงสกิลนี้ครับตะข่ายจับแมลงครับเมื่อเพื่อนๆสามารถปลดล็อกสกิลนี้ได้นะครับนะระดับความชำนาญเลเวลสิบทำ quest ได้เรียบร้อยนะครับนะก็จะสามารถปลดล็อกสกิลนี้ได้หลายคนอาจจะงงว่าเอ๊ะทำ quest ตรงไหนยังไงนะครับก็ย้อนกลับไปดูคลิปเก่าได้เลยนะครับวันนี้เราจะมาพูดจุดเด่นจุดด้อยของสกิลนี้กันนะครับมันมีข้อดีข้อเสียยังไงครับสำหรับสกิลตะข่ายจับแมลงนะครับสกิลตะข่ายจับแมลงครับอัพเลเวลหนึ่งครับท็อปซี่กัดแกว่งตะข่ายจับแมลงครับสามารถจับหนูได้หนึ่งตัวนะครับระหว่างนั้นหนูที่ถูกจับอยู่เนี่ยจะสามารถกดดิ้นหลุดออกจากตะข่ายได้นะครับนะเมื่อท็อปซี่ใช้สกิลนี้อีกครั้งครับจะเป็นการปาหนูออกไปข้างหน้านะครับโยนลงบนพื้นนะทำให้หนูเกิดอาการ stun นั่นเองนะครับนะอัพเลเวลสองครับยิ่งหนูอยู่ในตะข่ายนานเท่าไหร่นะครับความเสียหายเมื่อถูกโยนออกมาฮะก็จะยิ่งสูงขึ้นอัพถึงเลเวลสามครับลดระยะ cooldown ของการใช้สกิลนั่นเองนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปเริ่มในเกมกันเลยดีกว่าครับเดี๋ยวไปดูในเกมกันครับว่าสกิลนี้มันใช้แบบไหนนะครับนะและมันมีจุดเด่นตรงไหนบ้างนะครับนั้นมีข้อควรระวังยังไงครับเดี๋ยวเรามาดูกันครับโอเคครับอยู่ในเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวผมรอทางทีมหนูหุ่นยนต์ออกมาก่อนเนาะผมค่อยกดตามก็แล้วกันนะครับนะจะได้ตีง่ายๆหน่อยครับโอเคมาตรงกลางนะครับโอเควางของลงกับพื้นก่อนนะครับ เรียบร้อยอืมมีจุกกลับด้วย <laughs> ไม่ธรรมดานะเนี่ยเราเนี่ยปั้งเข้าให้ครับเรียบร้อยนะครับจุกแบบนี้นะครับโอเคอัพสกิลติดตัวก่อนครับเหมือนเดิมนะจุดประสงค์ของการทำคลิปนี้นะผมตั้งใจนะครับทำไว้เป็นแนวทางสำหรับผู้เล่นมือใหม่นะครับเพื่อแบบว่าให้คนที่ผ่านทางมานะครับตัดสินใจว่าเอ๊ะตัวละครท็อปซี่เนี่ยเราควรซื้อไหมบางทีหลายคนอยากซื้อครับเพื่อจะปลดล็อกสกิลตะข่ายจับแมลงนะครับแต่ยังลังเลอยู่นะว่ามันดีหรือไม่ดียังไงนะครับนะคลิปนี้ครับก็เป็นคำตอบให้สำหรับผู้ที่สนใจนะครับนะนะถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ยังไงครับก็ฝากด้วยนะครับอย่าลืมใส่ตะไคร้ใบมะกรูดนะครับนะเพื่อรสชาติแห่งความอร่อยของต้มโอเคฝาก subscribe ด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้ผมนำคลิปต่อๆไปนะครับโอเคเดี๋ยวแววตัวข้างบนก่อนครับผมไล่เลยนะครับนะไม่ต้องกลัวเลยครับจังหวะนี้ครับโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดินมาโดน stun พระราชานะครับโอเคเรียบร้อยนะครับหนูน่าจะมาโผล่ห้องนี้แหละผมว่าห้องนอนนะครับผมอัพสกิลแยกล่างมาก่อนนะครับแล้วตาข่ายจับแมลงนะเราค่อยอัพเนาะโอเคไปทีละขั้นนะครับโอเคนั่นแน่มีการ <laughs> นั่นแน่มีการใช้น้ำหงน้ำหอมอ่ายังไงล่ะนั่นยังไงล่ะนั่นโอ้โหโว้ตกบันไดอีกแล้วนะครับผมผมนี่สายตกบันไดเลยเป็นอะไรกับบันไดไม่รู้นะครับนะตกบ่อยมากโอเคปาแจกันไปก่อนนะครับปั้งเข้าให้ครับเรียบร้อยโดนไปหนึ่ง damage ครับเหยียบไปอีกโอ้ยเดี๋ยวนะเห็นไหมผมนี่แบบ ผมแหละอย่างชอบบันไดเลยนะฮะนะกัดฟันพูดนะครับเป็นอะไรไม่รู้ชอบ <laughs> ชอบตกบันไดนะครับนะเนี่ยมีการมาจุกอ่าเรียบร้อยนะครับอ่าผมพาไปนั่งเก้าอี้ตรงนี้ก็แล้วกันนะครับฝั่งด้านซ้ายนะครับนะง่ายๆหน่อยตรงนี้ครับอ่าโอเค เดี๋ยวปาแจกันทิ้งไปด้วยนะครับเป็นการเคลียร์นะครับนะปาไว้ที่พื้นแล้วกันครับเวลาเขามาช่วยเขาจะได้เหยียบแจกันนะครับนะกดดื่มนมไปนะครับ skill ต่อไปนะครับเราก็อัพ skill ตะข่ายนะครับนะแต่ถ้าเราไม่ได้เล่นสายเฝ้าเก้าอี้เนี่ยบางคนก็จะไม่ค่อยอัพโอ้หายตัวมานะครับนะโอเค ไม่เป็นไรครับเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหโดนระเบิดพอดีเลยน่ารักมากกรุบกริบนะครับนะแม่ทีมนี้เป็นงานนะเนี่ยดันชี้เร็วอยู่นะครับนะ ผมลืมกดแยกร่างไปเลยนะครับมัวแต่พูด <laughs> โอเคได้อยู่ครับเออต่อให้ก่อนนะครับสองก้อนนะครับเราไล่ทันอยู่แล้วโอเค มาฮะ skill ตะข่ายจับแมลงนะครับนะถ้าอัพเลเวลหนึ่งระยะ cooldown จะอยู่ที่ยี่สิบห้าวินะครับนะ cooldown ค่อนข้างนานเลยแหละแถมใช้ skill เนี่ยค่อนข้างยากครับเพราะมีระยะเรื่องของการใช้นะครับนะอ่ะเพราะตะข่ายจับแมลงมาให้เพื่อนดูก่อนละกันเนาะ เออจะได้ใช้ให้ดูไปเลยนะครับโอเคจูงมาแบบนี้ฮะ จูงมากลับไหมกลับไหมไม่กลับเลยเว้ยโอ้ ไม่ธรรมดานะเนี่ยไอหมอนี่เนี่ยไม่ธรรมดานะครับอืมมีแช่น้ำแข็งด้วย อะไรกันครับเนี่ยเจอหนูเป็นงานแบบนี้แล้วผมยังชอบนะครับทุกคนผมนี่ยังชอบเลยนะครับนะโอ้เดี๋ยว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 โดนโดนนวมอีกแล้วนะฮะ นวมนี้สายเมาอีกแล้วนะครับปาระเบิดไปปาระเบิดไปยังไงยังไงโอ้ โดนระเบิดอีกแล้วอืมไม่ทำไม่ธรรมดานะครับเออพาไปนั่งตรงนี้ก็ได้ฮะ ไม่เป็นไรครับยังไงตรงนั้นก็ต้องนั่งอยู่แล้วนะครับนะเจอผมนี่บอกเลยครับไม่พลาดแน่นอนนะครับนะ <laughs> ปาแจกันเคลียร์ไปก่อนนะครับโอเคปิดประตูนะ ร่างแยกเรานี่มันยังไงนะครับนะ <laughs> บอกว่าจะปิดประตูก็ยังจะไปเปิดนะครับโอเคปิดประตูไว้ครับเวลาเขามาช่วยเราจะได้รู้นะครับถ้ามาจากฝั่งนี้ไงประตูก็จะเปิดนะครับนะ อ่าเวลาเราได้ skill ตะข่ายจับแมลงแล้วใช่ไหมฮะมันจะมีเรื่องของระยะการใช้ด้วยนะครับต้องใช้แบบประชิดมากๆเลยอะประชิดประมาณนี้ครับคือโดนนะถ้าเขาไกลกว่านี้นิดนึงเราใช้ไม่โดนแล้วนะ สังเกตที่พื้นครับถ้าตัวล่องหนมาเนี่ยเราจะเห็นได้ชัดนะฮะมันจะมีเมฆนะครับนะอยู่ที่พื้นนะครับเอ๊ะเมื่อกี้ใครเปิดประตูอ๋อน้องเป็ดน้อยป่ะอ่าไม่ใช่นะครับนะน้องเป็ดน้อยไม่ได้เปิดเนี่ยใช้ไปปุ๊บ ติดโล่ครับโอ้โห โดน perk โล่นะครับนะเออใช้ไม่ได้เลยไม่ใช่ perk โล่สิไม่ใช่เกมไอเดนนะเออโดนการ์ดนะครับนะการ์ดโล่นะครับเลยใช้ไม่ได้นะครับนะติดการ์ดด้วยแหละแต่ถ้าเป็น skill ฟองสบู่เนี่ยเราจะสามารถใช้ได้เลยนะครับตั้งแต่ต้นเลยเนาะผมอัพเวลสองมาเลยก็แล้วกันนะครับนะ ปังเขาให้ปังเขาให้ไหมอ้าวตัวนี้ก่อนแล้วกันนะตัวนี้นี่แบบว่ายังชอบนะครับล่องหนล่องหนนี้ผมยังชอบเลยนะครับเรียบร้อยเรียบร้อย เรียบร้อยนะครับไม่ต้องล่องหนแล้วฮะเขาจะมีจังหวะการใช้ skill อยู่นะครับล่องหนเนี่ยทำให้เราตีโดนได้ง่ายหน่อยนะครับนะอ่ามาแบบนี้ฮะทุกคนกดจับไปปั๊บเรียบร้อยเห็นไหมครับนะเวลาเราจับเขาอยู่แบบนี้ครับเราจะสามารถกดโจมตีได้เห็นไหมครับนะแต่ถ้าเรากดปาเข้าไปอีกหนึ่งครั้งคอยดูนะครับปั้งแบบนี้ครับอ่าเขาจะติดอาการ stun ครับเห็นไหมอ่าเราตีเขาล้มเรียบร้อยแล้วนะครับนะเห็นไหมอ่านี่จึงเป็นข้อดีของ skill นี้นะฮะตะข่ายจับแมลงนะครับนะแต่ก็มีข้อด้อยอยู่เรื่องของระยะการโจมตีแบบที่บอกนะครับนะแล้วก็ cooldown นานด้วยนะครับแต่ถ้าเป็นฟองสบู่เนี่ยเรากดเป่าฟองไปเลยนะครับแล้วเราก็แบบเอ๊ะไปไล่เขาให้มาติดฟองก็ได้อะไรเงี้ยครับแต่มันก็มีวิธีแก้ทางฟองอยู่แบบที่ผมบอกไปนะครับปาสิ่งของใส่ฟองแล้วก็ฟองจะแตกนะครับนะอ่ะเราอัพถึงเลเวลสามแล้วนะฮะดูระยะ cooldown นะครับนะผมใช้ skill ให้ดูนะครับนะ cooldown สิบห้าวิครับแต่ถ้าอัพเลเวลหนึ่งเนี่ย cooldown ยี่สิบห้าวินะครับนะอัพเลเวลสามลดมาสิบวิครับช่วยได้อยู่นะเออส่วน skill ตะข่ายนะฮะถ้าเราจะไปวิ่งไล่เขาแบบว่าไล่จับตอนที่เขาจุกอะไรเงี้ยผมมองว่ามันไม่ได้ครับมันใช้ยากมากนะมันต้องมีจังหวะที่เขาเหยียบเศษแก้วหรือเหยียบกับดักอะไรแบบนี้ครับเราถึงใช้ skill นี้ได้ครับแต่ถ้าไกลแบบเนี้ยประมาณนี้ครับเพื่อนๆกดไปเนี่ยไม่โดนแล้วเออคือมันต้องประชิดตัวประมาณนึงอะนะระยะการใช้ skill เนี่ยครับก็ค่อนข้างยากอะเนาะเออแต่ก็ยังมีข้อดีเวลาเขามารุมช่วยกันหลายๆตัวอะไรเงี้ยฮะเรากดใช้ได้ไงครับเออ อันนี้ก็เป็นข้อดีของ skill ตะข่ายจับแมลงนะครับนะอ่ะได้จานมาครับเราก็ปาจานใส่พื้นไปเลยนะครับนะ อ่ะ ตะข่ายจับแมลงเนี่ยเราใช้โซนเก้าอี้ได้จังหวะเวลาเขาจะมาช่วยกันสมมติเขามากันเป็นตี้ครับมากันเป็นทีมสี่คนนะฮะเขาจะมาช่วยเพื่อนลุมกันสามตัวอะไรเงี้ยฮะเรากดจับไปปุ๊บมันต้องโดนสักตัวฮะหนึ่งในสามนะครับนะแต่ถ้าเราโดนเขาปาแจกันใส่ล้มอะไรเงี้ยมันก็จะทำให้เราเสียจังหวะที่จะใช้ skill นะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องจุกด้วยนะจุกไปนะครับไม่ใช่ยืนนิ่งนะยืนนิ่งนี่เรียบร้อยเลยนะครับนะ skill ก็ไม่ได้ใช้ครับเออแถมโดนก็ช่วยเพื่อนไปฟรีอีกนะครับนะ โอเคผมวางกับดักตรงนี้ก่อนแล้วกันนะครับนะอ่ะ ไหนดูน้ำยาตรงนี้นะครับว่าน้ำยาเป็นอะไรเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะอ๋อดุแมวนะครับพอดีแมวที่บ้านนี่แบบจะกัดกันอีกแล้ว <laughs> ได้ยินเสียงไหมฮะเพื่อนๆได้ยินเสียงไม่ต้องตกใจนะครับเสียงแมวที่บ้านผมเองนะครับนะ ผมได้น้ำยามองไกลมาครับช่วยได้เยอะเลยนะครับนะมีหนูวิ่งมาตรงนี้หนึ่งตัวครับอ่าเดี๋ยวผมจะลองใช้ skill ตะข่ายให้เพื่อนดูก็แล้วกันนะครับว่ามันใช้ยากนะครับเวลาจังหวะที่เขาจุกเราอยู่นะฮะเดี๋ยวใช้ให้ดูนะครับเป็นแนวทางนะครับ ในการเล่นตัวละครท็อปซี่สำหรับ skill ตะข่ายจับแมลงครับหรือผู้ที่สนใจจะซื้อตัวนี้มาเพื่อปลดล็อกเอา skill นี้ครับ จะได้เอาไปพิจารณาดูนะว่าเอ๊ะมันควรค่าแก่การที่เราจะซื้อหรือเปล่านะครับอ่ามาเงี้ยครับจับไปฮึบอืมไม่ได้เห็นไหมครับมันช้ามันจะมันจะเหมือนตัวละครเจอรี่ฮะเวลาใช้ค้อนนะครับเท่ากันเลยนะครับระยะเวลาเนี่ยเราอาจจะเร็วกว่านิดนึงนะการใช้นะ skill นะครับ อ่าแต่เหมือนกันเลยนะครับ แอนิเมชันอะไรเนี่ยจะคล้ายๆกันนะฮะถ้าเปลี่ยนจากตะข่ายเป็นค้อนนี่ก็ผมว่าใช่เนี่ยเห็นไหมฮะเออนะเขาใช้ค้อนใส่เรามาสักครู่นี้ฮะผมเคยกด skill พร้อมกันนะครับนะแต่ว่าของเราจะเร็วกว่านะของแมวจะเร็วกว่านิดนึงอ่ะเดี๋ยวจับให้ดูครับปุ๊บไม่โดนนะครับนะคือยากประมาณนึงเลยเนาะอ่าเขาดันชิดเรียบร้อยแล้วนะครับเออผมก็มัวแต่เล่นนะฮะโอเคไม่เป็นไรได้อยู่ครับยังไงก็คิดว่าน่าน่าจะไม่แพ้นะ <laughs> หรือเปล่านะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับโอเคผมวางกับดักตรงนี้ไปเดี๋ยวผมขอไล่หนูเลยนะเดี๋ยวเกมมันจะจบซะก่อนครับไม่ใช่อะไรนะเพื่อนๆนะอืมกดแยกร่างไปฮะโอเค เรียบร้อยไหมเรียบร้อยไหมครับเรียบร้อยไหมเอ่ยเรียบร้อยไหมเอ่ยจริงๆนะเราควรอัพแยกร่างก่อนนะครับนะเอ่อตะข่ายจับแรงเนี่ยอัพแค่เลเวลหนึ่งพอแต่อันนี้ผมอัพเลเวลสามเลยครับอัพเป็นแนวทางให้เพื่อนนะเนาะ ปุ๊บเรียบร้อยมานะครับนะอ่าผมลืมบอกไปเลยนะครับในกรณีที่เราตีเขาล้มแล้วเนี่ยเราไม่ต้องกดอุ้มเข้ามาแบบนี้ก็ได้นะครับเรากดใช้ตะข่ายจับมาก็ได้เนาะเข้ามาช่วยเพื่อนแบบนี้นะครับคอยดูนะครับ จังหวะที่เขาจะมาช่วยเพื่อนนะครับ ให้เขาช่วยไปก่อนนะครับปึ๊บปึ๊บอืมไม่โดนนะครับนะเออมามาช่วยแบบนี้มาช่วยแบบนี้ด้วยเออมีการปาน้ำแข็งนะนั่นเป็นงานซะด้วยนะครับตัวนี้ไม่ธรรมดานะเนี่ยไม่ธรรมดานะครับไม่ธรรมดานะครับเอาพี่หมาเอาสักหน่อยเอาสักหน่อยเรียบร้อยสวยสดงดงามครับพี่หมาต้องแบบนี้เจอน้องสไปซ์ผมเข้าไปปั๊บจับมาแบบนี้ฮะเออเวลาเราจับเข้ามาแบบนี้อีกตัวหนึ่งเราก็ไปไล่ตีเขาได้เนี่ยตีให้เขาล้มก่อนนะฮะเห็นไหมฮะเออนี่เป็นข้อดีเลยนะฮะสำหรับ skill ตะข่ายจับแมลงฮะโอเคปาไปแบบนี้ฮะแต่ถ้าเขาอยู่กันเป็นกลุ่มนะครับเราปาไปโดนนี่เขาก็ล้มเหมือนกันนะปาเพื่อนไปโดนนะฮะเออได้เหมือนกันนะครับนะกดแยกร่างไปครับ เรียบร้อยนะครับกดแยกร่างมาแบบนี้ครับ ยังไงครับยังไงเขามาช่วยเพื่อนไม่ได้แล้วนะเขาเสร็จแล้วนะเพื่อนเขาจะตายแล้วนะครับสาม สอง หนึ่งเรียบร้อยครับอ่าแมวชนะไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับนะอ่าสำหรับจุดเด่นจุดด้อยของ skill ตะข่ายจับแมลงก็มีประมาณนี้นะครับเพื่อนๆก็ลองเอาไปปรับใช้ดูเนาะเอาไปพิจารณากันดูว่าตัวละครท็อปซี่เนี่ยเราควรซื้อมาเล่นดีไหมบางคนลังเลอยู่ไงฮะเออส่วนแนวทางการเล่นก็ลองเอาไปปรับใช้ดูนะครับส่วนคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับหากว่าคลิปนี้มีประโยชน์ยังไงครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีครับ